โอ้สิเฮ็ดหุ่นไล่กา ครับโอ้ไล่นกพิราบ มดแดงมันกัดพุ่นน่ะโอ้มดแดงยาบๆอยู่ โอ้โอ้โอ้นี่ครับว่าสิเฮ็ดหุ่น มดแดงมาหลายซะเนาะ กางเกงเก่าออกไปทางพุ่นดีกว่า กางเกงเก่า เอา มาใส่ดิ เดี๋ยว เฮ็ดเรียบร้อยกันครับ นี่ครับ คือบ่ครับ เอาไล่นกพิราบอยู่นี่เด้อ มันเตี้ยโพด จัดทรงจัดทรง เตี้ยโพด นกพิราบมันหลายครับพุ่นครับเข้าบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ ไปหาไม้มาใหม่กันครับ เอาเราสูงๆกว่านี้ก่อน เข้าบ้านใหม่นกพิราบมันหลาย เอาบัดนี้แล้วแล้วบัดนี้ ครับนี่ละ เพื่อสิเอาไม้มา ให้ถือไม้พร้อมติ ยืนซื่อบ่ได้ติ บ่ย้านติยืนซื่อ หาไม้กันครับ เอาไม้หยังเนาะ ซื่อๆก็ย้านโลด นกพิราบนะครับหลายหลาย หว่านเข้าไว้นี่ก็ บ่ใครนี่เอาติงติง ยืนซื่อก็ติงติงเอาก็ได้ตัว ลมพัดมาก็ ดื้อดึงดื้อดึงดื้อดึงกันซะ ลมพัดมามันก็ ติ่งอยู่เด้ครับคือคนอยู่เด้ <laughs> ข้างหลัง อ้าวเป็นนี่ละโอเคครับ ครับ มันไกลๆคือคนยืนอยู่เด้ครับเนาะเห็นบ่ ก็สิบ่ย่านให้อยู่บ่นก ว่าลมพัดมากก็ตื้อตีงดื้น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 อยู่ แต่ว่าสำคัญเราผู้มาไต่กบไต่เขียดอย่ามาตื่นกับเรากันนะครับ